ฟังสบายคลายทุกข์กังวล ลืมเรื่องวกวนวุ่นวายนานา หัวใจเต็มตื้นสดชื่นอุรา บทเพลงนำพาสู่จินตนาการ เห็นดาวคว้าดาว เห็นเดือนคว้าเดือน บทเพลงเป็นเพื่อน กล่อมโลกขับขาน เรียนรู้สิ่งใดได้ตามต้องการ เสียงเพลงบันดาลให้สมใจปอง ฟังสบายคลายทุกข์กังวล ลืมเรื่องวกวนวุ่นวายนานา หัวใจเต็มตื้นสดชื่นอุรา บทเพลงนำพาสู่จินตนาการ เห็นดาวคว้าดาว เห็นเดือนคว้าเดือน บทเพลงเป็นเพื่อน กล่อมโลกขับขาน เรียนรู้สิ่งใดได้ตามต้องการ เสียงเพลงบันดาลให้สมใจปอง